มึงไม่ดู อ้วนอีกแล้ว
ขึ้นเลยนะ
ไอ้มาก็มาชวน มาชวนจับ มีปีเจ้ามามั้ย ใจกี่ไป เออรู้ว่าเด็กนี่รู้ใจ ช่วยมาปีเจ้ามึงนะ แย่กูนะ ไอ้ป้อนหมอป่ะ โยมก๋วยจั๊บตด
มีความสามารถนะลูก
ครับ
ใครเป็นผู้เกิดเรามาลูก
แม่ครับ
ใครเป็นผู้ทำให้เราเกิด
เพื่อนพ่อครับ
เพื่อนพ่อเลย ซอย
พ่อไปโลกอบกับเพื่อนมาพบปากก็เลยครับ
รู้แล้ว แม่ของแม่เขาเรียกอะไร
แม่เฒ่า
แม่ของพ่
อย่า
แม่ของย่า
ย่าย่า
เขาอยากตรวจแม่ไม่รู้เรื่อง แม่ของยานตรวจ
ตรวจ
เออแม่ของแม่
แม่เฒ่า
แม่ของย่า
ทวด
แม่ของทวดเรียกอะไรลูก
ซุปเปอร์ทวด
อย่าซุปเปอร์ทวดเลย วันที่1 มกราวันอะไรลูก
วันปีใหม่ครับ
วันที่14 กุมภา
วันวาเลนไทน์
วันที่13 เดือนเมษา
วันสงกรานต์
วันที่12 สิงหา
วันแม่แห่งชาติ
แข็งเวอร์เด็กนิ่มรูพี่เวอร์
ไอ้เด็กขึ้นก็รู้ใจรู้แต่เด็กกูก็รู้แหละ
แล้วกูย่อมึงได้
แม่คะ แม่รู้ไหมตอนนี้อากาศหนาวทุกวันเลยอ่ะ หนุ่ยเปรี้ยวปากอยากพัวตายแล้วแม่เออ แม่พัวนี่ก็ใกล้เปลือค่ะ
ตัวเหยียดจิ๊บไปหน่อย ร้อยแล้วโลกคุยเจอพัวแล้ว นุกเด็กในโยแม่เอ้ยแม่ หาโยตาได้แล้วโลกปีนี้มึง
ปีนี้หนุ่ย16 ปีแล้วค่ะ
ไอ้ไร เด็กจะไม่นี่16 ปีเอาพัวกันแล้ว ปีดกับหลุนจ้าน จ้านได้กับปอมมันเหมือน13นะกู ไอ้ไรที่อรอเหมือนแม่เออกู
ใจแม่ไม่ชอบไปหนุ่ยอ่ะพัว แม่อิจฉาเหรอ
กูไม่เตะอึ้งจ้าไรหรอกกูปอบมาก่อนมึง ที่แม่ไม่ให้มึงแคบไว้ได้โยกับแม่ ถึงได้พัวไม่รอมีลงร้องลงลอยกันไหม เอานกกันเอาได้แต่พอกล้องโลกมันน่ายาก เล่กูไอ้พูนก็ได้
แต่ไม่พี่พูนชอบรบกับเมียล่ะคะ
มันไล่จริง เมียเราหลังตีงานไม่ตั้มก้นตกลำปลำอุ้มห้ำนอนแล้วไม่กำ ไม่อดทนไม่โตแดดโตกุนเกิดเป็นก้นไม่ดิ้นรนไม่ได้ต่อยดี
กูเกลียดเสียงไอ้เปรตนั่นเลย ดังรัวแตกมันก็ กับเมียรอบทุกวันรอใจ
เครียด เมียเราไม่จำรู้จักที่ทำตามนโยบายปั้วคนเราเกิดเป็นคนต้องมีกติกาชีวิต ห่านไม่ทำวันวันเลือเหตุได้เล่นเควสนโยได้แล้ว คืนว่ากูนอนใกล้หลอก็ใต้รูปโคตรเควส รู้ได้กี่ไล่ไม่ใกล้กู เครียดตึกเนื้อ แล้ววันต้องไม่เลือกปึ๊ดหายหมดหายหมดไม่เกิดได้เก็บไม่เกิดได้เลือก อันแรกว่ากูให้ไว้โรยโรยใจเรื่องกี่ปันเนี่ยแล้ว
เลี้ยอยู่แก่แจ้นแหละเปรตอะ ให้ตังเมียรักรอยแล้วบนจนลาดรางไอ้เปรตนี่ คนใจเห็นได้จัดเป้ปอไล่ปีก็ ครับเราใจรักแล้วเตรียมโย เรียกว่าป้าจ้านเก้รถเครื่องเปื่อนตามมาไปไหนไอ้ปูนตุกยาไปห้าหม้อไอ้เปรตว่ะ กูนี่ยามึงเหรอ
โอ้โยแกว่าโปกูเรา แหละเมียเปือนก็เต็นหน้าเวทีนั่งลุงก็หนังด้วยด้วย เมียเราด้วยใจ
ได้แล้วเมียเปื่อนก็พวกก็ตามใจแหละ ก็มีเครื่องสำอางใจแล้วก็มีครีมกันแดด ครีมบำรุงผิว ครีมกระจัดฝ้า เราเจอครีมหมดแต่ไม่เจอง่าย
ก้อยควงเหรอเว้ย
พอไปกั้นนอดปอบนะ
ไม่รู้มันดังขึ้นใจ
กับเราใจตุราแล้ว ตอนแรกเมียเพื่อนก็ตาก็ป้าไปเที่ยวเมืองนอก ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นต้นไม้ไม่เคยป้าเราไปเมืองนอกป้าเมียเที่ยวมากไงตา
พอเยอะต่อเจ้ากูป้าไปปักกิ่ง สักเดือนก็ไปดูใบกัน
ทำไมเลย
ปลูกลำนาว
ไอ้เปรต ด่าปลอบลูกไม่